โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะมาชี้แจงเรื่องช่อง jackduck กันนะ คือตอนนี้ช่องผมมีปัญหานะครับ ไม่สามารถที่จะอัพคลิปต่อได้ จริงๆมันอัพได้แต่ผมไม่อยากอัพนะครับ เนื่องจากอัพแล้วเนี่ยมันก็อะไรอะมันอัพได้ท่านผู้ชมแต่แต่มันผมไม่ได้อะไรไง ผมก็เลยต้องเปลี่ยนไปทำอีกช่องหนึ่งนะเพื่อความปลอดภัยดีกว่า ผมกลัวว่าช่องนี้จะบินนะครับ เนื่องจากมันมีคลิปหนึ่งอะโอเคช่างแหละผมไม่อยากอธิบายอะไรมากนะครับ แต่ว่าอยากให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะไปติดตามอีกช่องหนึ่งนะว่าผมจะไปทำช่องนี้ตลอดเลย เนี่ยมาทำช่อง jackduck สองนะฮะช่องนี้ โอเค ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมากดติดตามช่องนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงคลิป Minecraft ตามล่า Herobrine ตามคำขอคนดู อี พี สอง เลยนะครับ มาดูกันได้นะ ผมจะมาลงช่องนี้ตลอดเลยนะ เพราะว่าช่องนี้มันลงไม่ได้เลยนะครับ ก็อันว่าก็รบกวนคนดูที่เข้ามาดูคลิปนี้มาช่วยกดติดตามช่องนี้หน่อยนะ เพราะผมย้ายมาอยู่ช่องนี้ละ ช่องนู้นมันเฟลไปแล้ว <laughs> เสียดายมาก กูสาปั้นมาตั้งนานที่ได้ตั้ง สองพัน สองพัน คนติดตาม ขอบคุณมากที่กดติดตามนะฮะ เสียดายมาก วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม มาอย่าลืมมากดติดตามผมช่องนี้ด้วยนะ ถ้าคนแบบติดตามจริงอ่ะ ยังไงก็ต้องย้ายมากดติดตามช่องนี้แหละ ผมเชื่อแบบนั้นนะ <laughs> ว่าผมจะมาลงคลิปช่องนี้แล้วนะฮะ โอเค ขอบคุณมากทุกผู้ชม สวัสดีครับ